สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาทำกับข้าวกันบ้างนะคะซี่โครงหมูอ่อนทอดค่ะมาดูวิธีการทำกันเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆวันนี้พี่กู๊ดพามาทำซี่โครงหมูทอดค่ะเมื่อเราได้ซี่โครงมานะคะเราก็มาหมักกับผงปรุงรสค่ะแล้วก็น้ำมันหอยค่ะใส่น้ำตาลไปนิดนึงนะคะเพิ่มรสชาติค่ะหมักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูตอนทอดกันค่ะทอดอยู่แล้วค่ะเมนูทอดค่ะซี่โครงหมูทอดค่ะเดี๋ยวรอกลับอีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนที่สองที่เหลืออยู่ก็จะเยอะนิดนึงนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เราทอดไปไม่เยอะค่ะส่วนนี้จะเยอะหน่อยค่ะก็เหมือนเดิมค่ะทอดพอเหลืองแล้วก็จะกลับด้านนะคะเดือดพล่านเลยค่ะกระทะที่สองรอบที่สองค่ะสีกำลังน่ากินเลยใช่ไหมคะออกเหลืองๆกำลังดีเลยค่ะนี่พี่กู๊ดกลับแล้วนะคะรอให้อีกข้างนึงสุกก็เรียบร้อยแล้วค่ะจะมีแม่บ้านบ้านไหนใช้กระทะทองเหลืองทำของคาวแบบพี่กู๊ดไหมคะแต่จำเป็นต้องทำค่ะเพราะว่ากระทะธรรมดาไหม้ไปหมดแล้วค่ะอันนี้พี่กู๊ดกลับเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเตรียมเอาขึ้นเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะทอดส่วนที่สองที่เหลืออยู่ค่ะเราจะปูด้วยกระดาษซับมันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวพี่กู๊ดจะคีบขึ้นมาทีละชิ้นเลยค่ะเราจะใช้วิธีการคีบแบบนี้เลยนะคะเพื่อที่จะไม่ได้อมน้ำมันมากค่ะคีบแล้วก็มาวางแบบนี้เลยนะคะสีอาจจะเข้มไปนิดนึงนะคะพี่เพื่อนๆเดือดพล่านเลยค่ะ กระทะที่สอง รอบที่สองค่ะ สีกำลังน่ากินเลยใช่ไหมคะ ออกเหลืองๆกำลังดีเลยค่ะ นี่พี่กู๊ดกลับแล้วนะคะ รอให้อีกข้างนึงสุกก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆค่ะ ที่ติดตามรับชมคลิปต่างๆในแบบกู๊ดๆ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย